ทริปนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ ออกเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปถึงอำเภอปายประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะ สถานที่แรกที่เราไปคือทะเลหมอกหยุนไหล เรามาถึงที่นี่ประมาณ เก้าโมงเช้าค่ะทุกคน ที่เราเลือกมาแวะที่นี่ก่อนเป็นที่แรก ตามแพลนแล้วเราจะต้องไปพักกันที่บ้านจ่าโบเป็นคืนแรกค่ะทุกคน ทริปนี้เราไม่ได้พักที่อำเภอปายนะคะ ส่วนท่านใดที่มาพักที่อำเภอปายแนะนำมาที่ทะเลหมอกหยุนไหลในตอนเช้าค่ะทุกคน ให้มาที่นี่ช่วงประมาณเวลา หกโมงเช้าค่ะ จะได้ชมทะเลหมอกฉ่ำๆและชมพระอาทิตย์ขึ้นจากจุดนี้เลยค่ะทุกคน เพราะที่นี่เป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆอีกแห่งหนึ่งของอำเภอปายเลยค่ะ เขาก็จะมีที่พักและจุดกางเต็นท์ไว้บริการด้วยนะคะทุกคน ถ้าได้มาพักที่นี่ก็จะสะดวกมากๆเลยค่ะ ตื่นเช้ามาก็จะได้ชมพระอาทิตย์ขึ้นชมทะเลหมอกกันที่นี่เลยค่ะ และที่นี่ก็จะสามารถมองเห็นอำเภอปายได้ทั้งเมืองเลยค่ะทุกคน ส่วนเรามาถึงที่นี่ก็ไม่เจอทะเลหมอกแล้วนะคะทุกคน เพราะเรามาถึงที่นี่สายค่ะ นอกจากจะมาชมวิวที่นี่ได้แล้ว ก็ยังมีของอร่อยให้ทานด้วยนะคะทุกคน ที่นี่เขาก็จะขายชาร้อนและหมั่นโถด้วยค่ะ นั่งจิบชาไปชมวิวไปได้บรรยากาศมากๆเลยค่ะทุกคน